ละครสั้น FC ตอนตามหาเจ้าของหน้ากาก สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อหมามุ้ยนะ เป็นนักสืบของโรงเรียน อาทิตย์ที่แล้วมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหนึ่งคดี ยังไม่จบเลย เฮ้ย จะมีเหตุอะไรอีกไหมเนี่ย ฉันต้องตามสืบเรื่องนี้ให้ได้ ว่าใครเป็นคนฆ่าเพื่อนของฉัน เฮ้ย ทารา เธอไม่น่าตายเลยนะ ฉันเสียใจจริงๆนะ ที่เธอต้องมาตาย ฉันต้องจับคนร้ายให้ได้แน่ๆ เฮ้ย ว่าแต่วันนี้ฉันต้องไปสืบเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต มีคนบอกว่าเธอเสียชีวิตตอนประมาณบ่ายๆ เอ๊ะ แล้วโรงเรียนไม่มีคนเห็นเธอหรือไง เธอจมน้ำตาย บางคนก็บอกว่า เธอถูกฆาตกรรม บางคนก็บอกว่าเธอใช้ยาเกินขนาด เฮ้ย เรื่องนี้ฉันต้องสืบให้ได้ เพราะว่า เธอคือเพื่อนของฉันนะ ทารา ทุกคนในโรงเรียนนี้คือผู้ต้องสงสัย เธอจะใช้ยาเกินขนาดได้ไง เธอเป็นนักเรียนเรียนดีของโรงเรียนเชียวนะ เป็นคนสวย คนเก่ง เธอหรือเปล่าที่ฆ่าเพื่อนฉัน ทุกคนไม่น่าไว้วางใจเลย ฉันต้องเริ่มต้นจากที่ไหนดีเนี่ย ใช่สิ สระว่ายน้ำ เฮ้ย มาตอนนี้หลักฐานจะยังอยู่ไหมเนี่ย แต่ก็ต้องสู้นะ เอ ว่าแต่ เธอมาทำอะไรที่นี่คนเดียว ชั่วโมง ก็ไม่ใช่ชั่วโมงเรียนของเธอนี่นา เฮ้ย เอายังไงดีนะ นี่ไง ทารา เธอว่ายน้ำอยู่ เธอมองไปที่ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เฮ้ย มาเจออีกที เธอก็เป็นศพไปแล้ว หรือว่า เธอเห็นอะไร ก็ไม่น่าใช่นี่นา ฉันต้องสืบต่อเรื่องนี้ให้ได้ เธอตายอยู่ฝั่งตรงโน้น แล้วฝั่งตรงนู้นมันมีอะไรล่ะ หรือว่า เธออาจจะเห็นอะไรบางอย่างก็ได้นะ ใช่ เธอต้องเห็นอะไรบางอย่าง คนร้าย ก็เลย เฮ้ย ไม่รู้สิ ที่ทะเลเหรอ ไม่น่าจะใช่น่า คนร้ายไม่น่ามาถึงตัวเธอเร็วขนาดนี้ เฮ้ย มีหลักฐานอะไรบ้างไหมเนี่ย ที่จะช่วยสืบหาความจริง หรือว่าเธอทะเลาะกับแฟน ก็ไม่เห็นว่ามีวี่แววว่าทะเลาะกันนี่นา หรือจะเป็นเพื่อนสนิท ดูหลักฐานแถวๆนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย ไม่น่ามีหรอก เพราะที่นี่มันร้างมาตั้งนานแล้วนี่นา ไม่ค่อยมีนักเรียนเข้ามาเรียนสักเท่าไหร่ ชมรมปลูกต้นไม้ เฮ้ย ที่ที่ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นที่ที่น่าสงสัยที่สุดก็ได้นะ เฮ้ย เอ๊ะ นี่อะไรอะ นั่นไง หน้ากาก ใครเอาหน้ากากอะไรมาซ่อนไว้ที่นี่เนี่ย โห น่ากลัวจะปะเอ้ย ใครปิดประตูเนี่ย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ใครปิดประตู ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ เอายังไงดีล่ะ ฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไง แล้วนี่มันหน้ากากของใครกัน เฮ้ย เรื่องมันชักซับซ้อนขึ้นแล้วสิ ใครเปิดประตูให้ฉันเนี่ย เฮ้ย เรากลับก่อนดีกว่า น่ากลัว ถ้าเราตายไปอีกคน รับรอง เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย ไปดีกว่า เธอรอฉันด้วยนะ ทารา เรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ ทุกคนน่าสงสัย เฮ้ย เอายังไงดี หรือจะเป็นเธอ ยีหัวชมพู ทะเลาะกันเมื่อตอนอนุบาลหนึ่ง มันไม่น่าเป็นประเด็นเลยป่ะ เฮ้ย เอ๊ะ หรือว่ายีหัวเขียว หรือว่าพวกแก๊งนี้ อันธพาลที่อยู่ใกล้สระน้ำที่สุด ดูจากท่าทางแล้ว ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ถึงเขาจะอันธพาล แต่เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละ ตัดทิ้งไปเลยดีไหม ไม่สิ เราเป็นนักสืบ เราต้องไม่ตัดทิ้งสักคน เอายังไงดีล่ะ เดี๋ยวดูซิข้อมูล ทารา มีเพื่อนสนิทอยู่3คน คือฉัน หมามุ้ย โบวี่ แล้วก็ทารา ไม่มีเรื่องบาดหมางกันเลย มีแฟนอยู่1คน ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลิกกัน รักกันมาหลายปี สวีทวิทวิวกันมากเลย ก็ไม่น่าจะใช่ แต่ทุกคนคือทุก แต่ทุกคนคือผู้ต้องสงสัยรวมถึงฉันด้วยบ้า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  จะเป็นฉันไปได้ยังไงล่ะฉันเพื่อนสนิทและฉันก็เป็นนักสืบนะเฮ้ยสมองฉันนี่ไปใหญ่ละ เริ่มจากยายโบวี่ก่อนแล้วกัน ยายนี่ก็น่าสงสัยนะถึงเราจะอยู่กลุ่มเดียวกันแต่เธอก็ขี้เมาไม่เบาเลยนะโบวี่เธอยังเอาเรื่องฉันไปเมา เอาเรื่องทารามาเมาเหมือนกันสนิทภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> พวกเราเนี่ยต่อหน้าดีลับหลังเบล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  <laughs> นี่ไงเพื่อนสนิทศิษย์สายหน้าของฉันเยโบวี่หัวชมพูเฮ้ยไม่ใช่สิหัวส้มเฮ้ย พักนี้นอนน้อยเบอร์ไปหมดแล้วเอายังไงดีล่ะ โบวี่โบวี่ เริ่มต้นจากตรงไหนดีนะ จะต้องพูดว่าอะไรดีอะ โบวี่ วันนี้เราไป บ้านของทารากันไหม
บ้า ไปทำไม ฉันไม่ไปหรอก ฉันกลัวผี ผียายทาราหลอกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เธอไปคนเดียวเถอะนะ ถ้าชวนไปที่อื่นน่ะ ยังพอทน
โอ้โหแสดงออกนอกหน้าขนาดนี้เธอแน่นอนเลยโบวี่เธอฆ่าชัวร์คนฆ่าเขามักจะไม่แสดงตัวขนาดนี้เธอนี่แหละฆาตกร
หมามุ้ย เธอคิดอะไรอยู่น่ะ เธอก็รู้นี่ว่าฉันกลัวผี เธอไปชวนแฟนของทาราสิ เผื่อเขาอยากไปเยี่ยม ไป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 
นั่นสิฉันต้องไปชวนแฟนของทาราดีกว่า เฮ้ย หรือว่าจะไม่ใช่เธอหรือว่าเป็นเธอ เฮ้ยสับสนชีวิตจังเลยแฟนทาราเหรอ เราก็ได้คุยกันไม่กี่ครั้งเองนะ เดี๋ยวก่อนนึกชื่อก่อนแฟนชื่ออะไรนะเคโงะเหรอเคโงะเฮ้ยชื่อคนหรือชื่อหมาเนี่ยเคโงะเคโงะโอเคสวัสดีจ้าเคโงะ วันนี้ฉันจะไปเยี่ยมทาราเอ้ยไม่ใช่วันนี้ฉันจะไปบ้านทาราเราไปกันไหมล่ะเพื่อ อะไรดีอะเผื่อว่า เราจะได้ข้อมูลอะไร
อะไรของเธอ ฉันไม่ไปหรอก เฮ้ยไร้สาระ
นี่ทาราแฟนเธอนะเธอจะไม่สนใจเลยเหรอเขาตายไปแล้วไม่ได้ตายธรรมดานะถูกฆาตกรรมเธอไม่รู้สึกเธอไม่อยากรู้เหรอว่าเขาเป็นอะไรตายเฮ้ยเย็นชาชะมัดเลยนะ หรือว่าจะเป็นนายกันแน่ ที่ฆ่าแฟนตัวเอง ฉันต้องสืบให้ได้ หน้าตาก็ดีใส่แย่ชะมัดเลย เอายังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าเป็นนายนี่จริงๆมันก็เป็นไปได้นี่นา รอก่อนสิ จะไปไหน ฉันบอกว่าวันนี้จะไปบ้านทารา เธอไปด้วยกันนะ
นี่เธอเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย ทาราแฟนฉัน ฉันจะไปหรือไม่ไปมันก็ไม่เกี่ยวกับเธอ แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอมายุ่งอะไรด้วย ทาราตายไปแล้ว ก็ปล่อยให้เขาตายไป อย่าไปสนใจอะไรมากเลย เธออยู่เฉยๆ น่าจะดีกว่านะ
ยีชัดเลย ไม่อยากให้เราสืบเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ อี อยากจะพูด เอายังไงดีล่ะ ต้องใช่แน่ๆ พิรุธเพียบขนาดนี้ ไม่อยากไปบ้าน ไม่อยากให้สืบ ต้องเป็นนายแน่ๆ เคโงะ ใช่หรือเปล่า ชื่อนี้ เฮ้ย รับรอง นี่ ถ้านายไม่ไปก็เรื่องของนายนะ ฉันไปคนเดียวก็ได้ แต่อย่าให้รู้นะ ว่านายมีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าทารา ฉันจะจับนายส่งตำรวจแน่นอน
ครับ ขอให้เธอสืบเรื่องนี้ให้สำเร็จก็แล้วกัน ฉันหวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะ
อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ใช่ ฉันต้องสืบเรื่องนี้ให้ได้ เพราะฉันคือนักสืบ นักสืบ นักสืบ <laughs>